มาออกแล้ว ขณะนี้ซานตาโมนิก้าเป็นตัวนำสมสองแสงตัวที่สอง ขณะนี้ขนองเดชเป็นตัวนำกัปตันลักกี้ตัวที่สองซานตาโมนิก้าตัวที่สามสตาร์นิวตัวที่สี่สมสองแสงตัวที่ห้าต่อไปเป็นลิชชี่เลดี้ ที่โค้งไปเก้า ขนองเดชเป็นตัวนำซานตาโมนิก้าตัวที่สองกัปตันลักกี้สองตัวที่สามสตาร์นิวตัวที่สี่ ที่ป้ายแปด ขนองเดชเป็นตัวนำซานตาโมนิก้าตัวที่สองสตาร์นิวตัวที่สามกัปตันลักกี้ตัวที่สี่ ลิชชี่เลดี้ตัวที่ห้า ต่อไปเป็นกอเลีย ที่โค้งป้ายเจ็ด ซานตาโมนิก้าผ่านขึ้นเป็นตัวนำแล้วนิซานตาโมนิก้าเป็นตัวนำสตาร์นิวตัวที่สองกอเลียข้างในตัวที่สามที่โค้งไปหกออกทางตรง ซานตาโมนิก้าเป็นตัวนำสตาร์นิวตัวที่สองกอเลียตัวที่สาม ขณะนี้สตาร์นิวเป็นตัวนำหนุ่มชนะแลข้างนอกตัวที่สองหนุ่มชนะเป็นตัวนำแล้วหนุ่มชนะเป็นตัวนำสตาร์นิวตัวที่สองกอเลียตัวที่สาม